สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JustTalk บันเทิงอุ้ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเพจนี้เขาเป็นเพจอันดับหนึ่งจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลานี้นะคะไม่มีใครรู้ก่อนเขาก่อนใครกับรายการนี้รายการเดียวสำหรับรายการ JustTalk บันเทิงนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ในเวลาสองทุ่มเป๊ะค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้มีการบ้านได้ทำอีกแล้วค่ะ หัวหน้าห้องทุกระดับชั้นมารวมกันตรงนี้ค่ะ เพราะว่าล่าสุดเพจจับโป๊ะดารานะคะไม่รู้ว่าเป็นเพจใครขออนุญาต ซี อาร์ นะคะในรายการด้วยนะคะเพจจับโป๊ะดาราเขาบอกว่าโอ้โหนึกว่าเป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงเพราะแต่ละอักษรคำใบ้เนี่ยอย่างที่สร้างประเด็นก็คือแฮชแท็กสาวแสงนีออนหนาวแสงนีออนนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับพี่ตั๊กแตนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบด้วยนะคะแต่ล่าสุดเขามีอักษรใบ้มาอีกแล้วเขาบอกว่ามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงท่านหนึ่งเก็บกระเป๋าออกจากบ้านเดอะสตาร์ของสามีแล้ว แฮชแท็กไม่พูดเยอะเจ็บคอค่ะซึ่งบอกเลยว่าคอมเมนต์นี้นะคะก็ไปอิงเกี่ยวกับแฮชแท็กแสงนีออนอีกคุณผู้ชมค่ะว่าจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าแต่อีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะก็มีคนไปพ่วงติดกับพี่แมทภีรนีย์อันนี้พระจังไม่ได้พูดเองอีกนะคะไปอ่านคอมเมนต์มาเพราะว่าแฮชแท็กในจับโป๊ะดาราเนี่ยไปสอดคล้องกับคำที่พี่แมทเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่ายังไม่ขอพูดนะคะวันนี้เจ็บคอค่ะซึ่งบอกเลยว่าชาวเน็ตอูหูสืบกันยิ่งกว่าว่าเดี๋ยวปอบ้างมอมั่งบอกเลยว่าโยงกันหลายคู่แน่นอนค่ะแต่วันนี้นะคะเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงแฮชแท็กเราไปโฟกัสตรงแสดงความคิดเห็นบอกเลยว่าเขาแอบใบ้มาอีกว่านางร้ายบางทีอาจจะเป็นนางเอกก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้พระจันทร์ก็ยิงตรงไปที่พี่เต่าทีวีพูอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งพี่เต่าก็บอกว่าพอดีแม่ไม่ทราบเรื่องนี้กำลังเช็คข้อมูลอยู่เท่ากับค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะบะจ่างอยากให้ทุกคนนะคะเข้าไปใน ไอ จี ของพี่เต่านะคะแล้วก็ไปคอมเมนต์สอบถามพี่เต่ากันเยอะๆเลยว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงเนี่ยคือใครนะคะหัวหน้าห้องทุกระดับชั้นเนี่ยช่วยกันทำการบ้านแล้วก็โอนทัวร์ไปหาพี่เต่าเลยนะคะไม่ใช่ทัวร์สิก็ว่าอะไรนะแสดงความคิดเห็นลองไปถามพี่เต่าดูว่าคือใครนะคะแต่ส่วนตัวแล้วนะคะถ้าให้บะจ่างคิดเนี่ยคิดไม่ออก แต่มีหนึ่งในชื่อ จะพูดได้ไหมล่ะ ถ้าพูดก็คือโดนฟ้องเลยนะ
อ่ะลองลองลองแกล้งแกล้งแกล้ง
พี่ติ่มทีวีพู
จบ โอเคจบ
เพราะว่าช่วงนี้เห็นเขาเก็บกระเป๋าแล้วออกจากบ้านบ่อยมาก
นั่นไงว่าเขาเดินทางเหรอ
ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะตรงนี้นะคะยังไงนะคะชาวเน็ตทั้งหลายนะคะที่ชอบกินเผือกนะคะฝากรบกวนนะคะไปแสดงความคิดเห็นถามพี่เต่ากันเยอะๆหรือไม่ก็ไปถามในเต่าตอบก็ได้ไม่รู้ว่าพี่เต่าจะขยี้ให้ฟังหรือเปล่าลองไปแซะๆถามพี่เต่าดูเพราะว่าพี่เต่าเขารู้ทุกเรื่องในวงการบันเทิงค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่อยากพลาดประเด็นข่าวแบบว่าโอ้โหก่อนเขาก่อนใครที่นี่เดียวค่ะกับรายการ
เออ
JustTalk บันเทิงนะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์ในเวลาสองทุ่มค่ะบอกเลยว่าคุณจะได้กินเผือกแบบเสิร์ฟร้อนๆถึงบ้านแน่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่อย่าเพิ่งพลาดไปค่ะโฆษณาทุกชิ้นนะคะสามารถติดต่อมาทางเราได้นะคะเรายินดีทุกโฆษณาทุกชิ้นเลยนะคะ ให้เงินน้อยก็ได้ค่ะ แต่ให้รักเรานานๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ป้าจ่างต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทักหาพี่เต่าด้วยเขาขยี้ให้ฟังสำหรับวันนี้ป้าจ่างลาไปก่อนสวัสดีค่ะ